สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ท่านผู้ฟังคิดยังไงกับคำว่าการเปลี่ยนแปลงบ้างไหมฮะ ตัวเราเองมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนเคยสังเกตตัวเองไหมครับ จริงๆ ถ้าเราพิจารณาถึงคำว่าการเปลี่ยนแปลง เราจะสังเกตได้อย่างชัดเจนว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวัน แต่ทำไมคนเราถึงไม่ชอบที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องของพฤติกรรม หรือว่าความเคยชินบางอย่าง ยิ่งไปกว่านั้นถ้าท่านทำงานในฝ่ายบุคคล หรือเป็นหัวหน้านะเป็นผู้จัดการที่ต้องดูแลลูกน้องเนี่ย ถ้ามีลูกน้องที่มีพฤติกรรมไม่ค่อยดี แล้วเราต้องการให้เขาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการทำงานเนี่ย เคยสังเกตไหมครับว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยากมาก ทั้งๆที่พนักงานทุกคนต่างก็ทราบนะครับว่าชีวิตทุกคนเนี่ยมีแต่การเปลี่ยนแปลงมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอน คือมันเป็นสิ่งที่แน่นอนนะครับ การเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะร่างกายของเราเองตั้งแต่เด็กจนกระทั่งผู้ใหญ่จนกระทั่งชราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งสภาพแวดล้อมข้างนอก มันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่หลายครั้งที่บางทีเราพูดถึงอยากให้เราอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง อยากจะประสบความสำเร็จ ซึ่งในการที่จะไปสู่ความสำเร็จนั้นมันต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมบางอย่าง ในการใช้ชีวิตในการทำงาน แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่า ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย แต่คาดหวังต้องการความสำเร็จ โดยที่อยู่เฉยๆแบบเดิม มันจะเป็นไปได้แค่ไหน มันมีสมการของการเปลี่ยนแปลงนะที่คุยกันเยอะมากนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเท่ากับการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนบวกกับลงมือกระทำ นะอันนี้2ตัวบวกกันจะเท่ากับ change ก็คือเท่ากับการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆ หรือต้องการที่จะกระตุ้นให้พนักงานเปลี่ยนแปลงเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะต้องทำ สมมุติว่ากับตัวเองก่อนก็ได้นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ ว่าเนี่ยคือเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะ คือมันต้องเรียกว่าฟันธงตัดสินใจแน่วแน่อย่างมากเลยนะครับ เช่นบางคนเนี่ยอยากที่จะ ลดความอ้วน อยากที่จะลดน้ำตาล ลดอาหาร อยากจะออกกำลังกายนะหรือบางครั้งบางคนอาจจะอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะอ่านหนังสือให้ได้ทุกวัน สิ่งเหล่านี้มันต้องตัดสินใจก่อนว่าเราจะทำแบบนั้นจริงๆใช่ไหมนะหลายคนอย่างเช่นต้องการที่จะเลิกบุหรี่อย่างเงี้ยนะครับ หรือต้องการที่จะออกกำลังกายทุกวันให้ได้ ซึ่งถ้าเรายังไม่ชัวร์แค่ต้องการแค่เป็นแค่เพียงความต้องการผิวๆนะฮะว่าเห็นคนอื่นทำก็อยากทำบ้าง ขึ้นขึ้นลงลงเห็นบางช่วงมีโปรโมทเรื่องนั้น อ่านเจอก็อยากทำบ้าง แต่สักพักหนึ่งมันก็หายไป ถ้าอย่างเงี้ยมันแปลว่าเรายังไม่ตัดสินใจแน่วแน่ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราตัดสินใจแน่วแน่ว่าเราจะทำจริงๆ นะตัวนี้แหละครับมันจะเป็นตัว force เราเอง เพราะเราตัดสินใจแล้ว ดังนั้นเราจะลงมือทำ พอเราตัดสินใจแน่วแน่แล้วตัวที่2ก็คือต้องลงมือทำจริงๆ คือไม่ใช่แค่ตัดสินใจแล้วแล้วก็ลอยๆคิดอย่างเดียวนะครับ การตัดสินใจแน่วแน่แล้วเนี่ยถ้าท่านแน่วแน่จริงนะครับ มันจะลงไปสู่การลงมือทำจริงๆ ตามแผนเราอาจจะต้องวางกันเลยครับ ถ้าอยากจะออกกำลังกายจะต้องทำยังไงทุกวัน จะต้องวิ่งจะต้องทำอะไร อันนั้นท่านดีไซน์ตาม action plan ท่านได้ ประเด็นสำคัญคือมันต้องลงมือ เปลี่ยนแปลงลงมือทำสิ่งเหล่านั้นจริงๆ ดังนั้นถ้าท่านอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ลองดูนะฮะ ก่อนอื่นเลยต้องตัดสินใจก่อนว่าเราต้องการจะเปลี่ยนตัวเองเป็นแบบไหน มุ่งมั่นแน่วแน่แค่ไหน หลังจากที่เราตัดสินใจแน่วแน่แล้ว ให้ลงมือทำทุกวัน วันละนิดก็ยังดีครับ หรือเช่นอย่างที่ผมยกตัวอย่างอาการออกกำลังกายแรกๆอาจจะรู้สึกเหนื่อยไม่มีแรงไม่อยากออก ขอเพียงแค่วันละเริ่มจากวันละ5นาทีก่อนก็ได้กัดฟันทำอะไรก็ได้แกว่งแขนทำอะไรเล็กๆ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มไปเนี่ยจนกระทั่งมันเริ่มเปลี่ยน ด้วยความตัดสินใจแน่วแน่และพยายามลงมือทำจริงเนี่ยมันจะทำให้ท่านเปลี่ยนแปลงได้ บางคนก็บอกว่ามันไม่พอนะ2ตัวสมการตัวเนี้ยคือแค่ decision แล้วก็ action ไม่พอ ตัวหนึ่งที่จะต้องมีก็คือ persistent มันก็คือ พูดง่ายๆว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นก็มาจาก 1 การตัดสินใจที่แน่วแน่ 2 การลงมือกระทำจริง และ 3 ลงมือกระทำอย่างต่อเนื่องทุกๆวันทุกๆระยะ อันนี้คือคำว่า persistent คือบางคนเปลี่ยนได้แค่ 3 วันแล้วก็หยุด บางคนทำได้แค่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็หยุดนั่นแปลว่าเขาขาดตัวสุดท้ายก็คือความต่อเนื่องของการลงมือทำ หลายตำรานะครับเยอะมากนะครับเขาบอกว่าให้ลงมือทำให้ต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน อย่างน้อย 30 วันนะฮะบางตำราก็บอกว่าอย่างน้อยประมาณสัก 14 วัน อันนี้แล้วแต่ว่าท่านจะเชื่ออันไหนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็พิสูจน์แล้วก็คือ ถ้าเราลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยจิตใจมุ่งมั่นแน่วแน่ แล้วก็มีพลังที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆเนี่ย ไม่นานนะครับ ภายใน 7 วันถึง 14 วันท่านจะเริ่มเปลี่ยนนิสัยตัวเอง แล้วบางครั้งเราจะรู้สึกว่าเรารู้สึกไม่ค่อยดี ถ้าวันนั้นเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำเท่ากับว่าเราเริ่มที่จะเปลี่ยนนิสัยละ เราเริ่มที่จะมีอุปนิสัยที่ดีขึ้น และถ้าเรายังคงสามารถรักษานิสัยตรงนี้ไว้ได้นะครับ มันก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเรื่องอื่นๆตามมา เราจะเริ่มรู้แล้วว่าเวลาเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย 1 เราต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ 2 ต้องลงมือ 3 ต้องลงมืออย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดในช่วงแรกจนกระทั่งมันเปลี่ยนเป็นนิสัยตัวเอง อันนี้ก็เหมือนกันนี่คือตัวเอง แต่ในการทำงานเนี่ยบางครั้งมันก็ยากเหมือนกันที่เราอยากจะให้ลูกน้องเราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เพื่อให้มีพฤติกรรมบางอย่างที่ดีขึ้น หัวหน้าเองก็คงต้องใช้สูตรนี้เหมือนกันนะฮะคุยกับพนักงานว่าเฮ้ยคุณตัดสินใจจะเปลี่ยนแน่วแน่ไหมเพราะว่าถ้าคุณตัดสินใจแน่วแน่เนี่ยการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลดีต่อเขายังไงเช่นอาจจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเร็วขึ้นได้รับการขึ้นเงินเดือนเยอะขึ้นเพราะเนื่องจากผลงานดีต่อเนื่องท่านจะกลายเป็น star talent ของบริษัทสิ่งเหล่านี้เราวางเป็นเป้าหมายได้ว่าถ้าคุณ ตัดสินใจแน่วแน่แล้วเนี่ยแหละคือสิ่งที่คุณจะได้หลังจากนั้นก็ลงมือทำซึ่งตรงการลงมือทำเนี่ยตัวหัวหน้าอาจจะต้องคอยโค้ชคอยกระตุ้น นี่คือสิ่งสำคัญของการมีโค้ชมีพี่เลี้ยงเพราะจะช่วยให้การกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนนิสัยเนี่ยมันเป็นไปได้จริงแล้วก็ช่วยในเรื่องของ persistent ดังนั้นกรณีที่ท่านต้องการจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของพนักงานของลูกน้องนะครับก็ยังคงสามารถใช้สูตรนี้ได้ก็คือเรื่องของ change เนี่ยเท่ากับตัดสินใจบวก action บวก persistent ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูก็ได้นะครับกับการพัฒนาตัวเองแล้วก็การพัฒนาลูกน้องของท่านก็หวังว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์ในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นต่อไป ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ